สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบห้านาฬิกานะคะ ทหารยังคงกวาดล้างจับกุมอาวุธสงครามได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดบุกค้นบ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านที่จังหวัดฉะเชิงเทราพบอาวุธสงครามและเครื่องกระสุนปืนจำนวนมากค่ะ พลตรีพิชิตฟูฟุ้งผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด ค่ายสมเด็จพระนั่งเกล้า พร้อมด้วยพลตรีองอาจชวานวิวัฒน์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทรานำกำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นบ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ดทับสาม หมู่ที่หนึ่ง ตำบลคูยายหมี อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราของนายวันชัยธีรรัตน์เขต อดีตผู้ใหญ่บ้าน หลังจากทราบว่ามีการซุกซ่อนอาวุธสงคราม และเครื่องกระสุนปืนไว้จำนวนมาก ซึ่งจากการตรวจค้นสามารถยึดปืนได้กว่า ห้าสิบ กระบอก และเครื่องกระสุนปืนชนิดต่างๆ กว่า หนึ่งพัน นัด โดยปืนที่ตรวจพบกระจายซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่ดิน และบ้านสี่หลังที่อยู่ในบริเวณเดียวกันนอกจากนี้ยังพบว่าที่นี่เป็นแหล่งซ่อม ประกอบและตีเลขทะเบียนปืนปลอมด้วย ขณะเดียวกันก็พบหลักฐานการซื้อขายปืนเป็นจำนวนมากค่ะ ตุลาการศาลปกครองชั้นต้นระบุนะคะ แม้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิ้นสุดลง และทำให้เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับสถานะของคณะกรรมการตุลาการศาลปกครอง ว่าต้องสิ้นสุดตามหรือไม่ ไม่ส่งผลกระทบต่อการพิจารณาคดีนะคะ เพราะการตัดสินเป็นอำนาจของตุลาการค่ะ นายไพโรจน์มินเดน ตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองชั้นต้น ประจำศาลปกครองสูงสุด กล่าวถึงการประชุมตุลาการศาลปกครองสูงสุดเมื่อวานนี้ว่า เป็นการหารือเกี่ยวกับข้อกฎหมาย ว่าสถานะของคณะกรรมการตุลาการศาลปกครองยังคงอยู่หรือไม่ หลังจากรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิ้นสุดลง ทั้งนี้เพื่อแก้ไขปัญหาข้อสงสัยที่เกิดขึ้น เนื่องจากคณะกรรมการตุลาการศาลปกครองเกิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญอย่างไรก็ตามเรื่องดังกล่าวนะคะ ไม่ส่งผลกระทบต่อการตัดสินคดี เพราะการตัดสินคดีเป็นเรื่องของตุลาการ ขณะที่คณะกรรมการตุลาการศาลปกครอง เป็นเพียงองค์กรที่ดูแลเรื่องภายใน ขณะที่การแต่งตั้งโยกย้ายตุลาการและจริยธรรม ก็ไม่เกี่ยวข้องกับการตัดสินคดี ดังนั้นการฟ้องคดีที่ศาลปกครองก็ยังทำได้อยู่ค่ะ ปิดท้ายที่ข่าวต่างประเทศนะคะ จีนดำเนินการรื้อถอนอาคารที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมหนักในเขตมณฑลกุ้ยโจวค่ะ ทางการจีนนะคะได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปรื้อถอนอาคารสูงสี่ชั้นหลังหนึ่งในเมืองกวนเทียนมณฑลกุ้ยโจวหลังจากที่อาคารหลังนี้ได้รับความเสียหายหนักจากเหตุน้ำท่วมจนทรุดเอียงลงในระดับ สามสิบห้า องศา โดยการรื้อทำลายทิ้งนั้นเจ้าหน้าที่ได้ใช้รถขุดเจาะเจาะทำลายเสาหลักชั้นล่างทำให้อาคารทรุดตัวทลายลงเป็นกองอิฐซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะใช้ประโยชน์จากซากปรักหักพังของอาคารหลังนี้ทำเป็นแนวป้องกันน้ำกันน้ำท่วมจากแม่น้ำที่อยู่ข้างเคียงซึ่งกำลังไหลเชี่ยวกรากต่อไปด้วยทั้งนี้นะคะสถานการณ์น้ำท่วมในมณฑลกุ้ยโจวที่เกิดจากฝนที่ตกหนักตั้งแต่วันจันทร์ได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งคนและอีกกว่า สามหมื่น คนต้องอพยพออกจากพื้นที่ค่ะ หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงเวลานี้แล้วนะคะรับชมข่าวได้อีกครั้งในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าสวัสดีค่ะ